นอกจากตูนนี่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงถ้าไม่มีตูนก็ไม่มี Bodyslam จริงถ้าไม่มีเภานี่แม่งไม่มีแม้กระทั่งละอ่อนเลยนะ คือเภาเป็นคนหลักๆในการแต่งเพลงตั้งแต่ที่เราอยู่วงละอ่อน
โอ้
จริงๆ
นี่คือเริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลยโอ้
จริงจริง จริงไม่มีเภานี่คือแบบไม่มีกำเนิดพวกกูนี่เป็นลูกออสลูกขี้เลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใจเย็นใจเย็น
ทำไมวันนั้นมึงถึงแบบมีไฟที่จะแต่งเพลงอะไรเยอะขนาดนั้นวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนกับว่าแต่ว่าณตอนนั้นน่ะพอมันเป็นเด็กไงมันไม่ค่อยมีกรอบไม่มีอะไรคือแบบมันอยากทำก็ทำแล้วก็แค่คิดอะไรขึ้นมาก็เขียนเลยอ่ะมันไม่มีความกลัวว่าทำแล้วจะต้องดังไม่ดังอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคนที่รวบรวมละอ่อนจริงๆคือไอ้นี่นะ
อ๋อคือพี่ปิ๊ดรวบรวมใช่ไหมพี่
ใช่เพราะตอนแรกจริงๆอ่ะเรามี2 วงจำได้ป่ะ
คนละวงเราคนละวงกัน
ตอนประกวดจะประกวดอ่ะตอนแรกมันแบ่งเป็น2วง
อ่า อ๋อครับ
แล้วไอ้เนี่ยมันมาชวนให้แตกกับอีกวงหนึ่งให้แตกกับอีกวงหนึ่งมาอยู่
อ้าว
เมื่อก่อนมีวงชื่อ
อ๋อ
ใช่ MTD
MTD
นอกจากที่จะรวมวงแล้วก็ไปแย่งคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับผม
MTD ไล่เนี่ยมันเป็นคนแบบเป็นคนตัวตั้งตัวตีเลยว่าเฮ้ยมันมีงานประกวดนี้งานประกวดนี้แล้วก็ไปดึงกูอะใครวะไก่ตูนนั่นแหละ
อ่า
เฮ้ยมึงอ่ะเล่าเงี้ยกูก็เสียหายไม่
ใช่ป่ะ
เออ
คือแต่ก่อนอ่ะผมตูนเภา
ครับ
สามคนแล้วก็เพื่อนอีก2คนก็คือชื่อจูกับดำอ่ะอยู่วงเดียวกันชื่อ MTD
ใช่
แล้วก็ไอ้ป๊อปไอ้น็อต เป็นอีกวงหนึ่งที่มันดุริยางค์
อืม อืม
และไอ้ป๊อปกับไอ้น็อตเนี่ยดัน
ชวนมึง
มาสนิทอะไรอย่างเงี้ยแบบมาชวนเฮ้ยไปฮอตเวฟไปประกวดฮอตเวฟผมก็เลยแบบเฮ้ยกูเอาเพื่อนกูมาด้วยแล้วก็เลยดึงทางฝั่งเนี่ยเภาอะไรเงี้ยมา
อ่าอ่า อ่า อ่าเอาพี่อรุณมาอ๋อโอเคโอเค
คือเพราะตอนนั้นเหมือนเขาพยายามจะให้มันไอเดียมันเกิดจากเราไงคืออยากให้มันเกิดมาจากวงจริงๆทั้งหมดเลย
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยมันก็เลยทุกคนก็เลยพยายามเขียนขึ้นมาแต่ว่าเราอ่ะดันเป็นคนที่เคยชอบเคยแต่งเพลงมาก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม
อืมเออ
ใช่ป่ะสมัยนั้นน่ะมันไม่มีใครในวงอ่ะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้แต่งเพลงกันแล้วมีกูแค่คนเดียวที่พยายามแต่งอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็เลยออกมาแล้วมันมีที่เก็บไว้ด้วยก็เลยเอามาเสนอ แล้วก็เอาก็คือเขาก็ให้ไปรวมกันในห้องซ้อมแล้วก็เอาเพลงเราเนี่ยที่มันมีอยู่มันเหมือนตอนนั้นมันเหมือนงานแบบพยายามเร่งให้มันตรงตามสเก
โอ้
ตาม
จนะ
ใช่
เขาก็เลยเหมือนเอาของเรามาเนี่ยก่อนโดยที่ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้เรียบร้อยอะไรอ่ะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยแหละเอามาให้วงไปซ้อมในห้องซ้อมจำได้ป่ะ
อืม
ช่วยกันเรียบเรียง
อ่าฮะ
อะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นมันเลยมาจากเราคนเดียวเพราะเรามีเหมือนมีสต็อกเก็บไว้อะไรเงี้ย
แล้วจริงไหมพี่ผมเคยได้ยินพี่ปิ๊ดพูดว่าแบบนั่งตุ๊กๆกันไปอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่
แบบมีตังคนละนิดหน่อยคนละนิดคนละหน่อยก็มาลงกองกลางกันห้องซ้อมใครไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยจริงป่ะ
สมัยนั้นคือแบบอัดกัน จริงว่าวะจำไม่ได้ไป
คือที่ไปซ้อมที่แจมอ่ะที่นั่งตุ๊กๆไปอ่ะไอ้ดำอ่ะไม่ค่อยมีตังค์
ซ้อมพี่ เออ
อ๋อ โอเคใช่ใช่ใช่
ถึงว่า ว่าเพื่อนอย่างนั้นดิเพื่อนก็อาจจะกินข้าวหมดแล้วก็ได้โธ่
ไอ้ ว่าคือไอ้กูว่าตรงไหนวะไม่ได้บูลลี่คือแบบก็ฐานะเขาเป็นอย่างนั้น
อ่า
ก็คือก็ตามใครมีมาก
ให้มาก
ก็แชร์มากอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วมีห้องหนึ่งกูจำได้แม่งเขียนแปะไว้เลยห้ามเล่นเพลงฝรั่ง
เอาแสดงว่าจริงแสดงว่าก็ เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเครื่องเสียงดีเครื่องเสียงแพงเครื่องเสียงแบบใหม่
ทำไมอ่ะพี่
เออ
เลยห้ามเล่นเพลงฝรั่ง
เพราะเขากลัวว่า
ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะ
ยังทำไมอ่ะทำไมเล่นไม่ได้อ่ะลิขสิทธิ์เหรอไม่ยังไม่ใช่นี่อะไรยังไง
ไม่เพราะกลัวเครื่องเสียงพังเพราะว่าเพลงฝรั่งมันแรงมันแบบ
เล่นแรง
มันเล่นแรงแบบ
อ๋อ get ละ get ละ get ละ
เมทัล
get ละ
แจมสตูดิโอชั้น2
get ละ get ละ get ละ
แจมสตูดิโอเนี่ยมันจะมี3ชั้น
อ่า
ชั้น1ก็จะเป็นแบบรวมมิตรเลยมึงจะซ้อมอะไรก็ได้ห้องใหญ่แล้วก็ที่ไปเคยเจอตลกซ้อม
อ่า
เติร์ดเติร์ดเติร์ด
ตลกคณะตลก
แล้วก็ยืนฟังแค่ แล้วชั้น2เลยเป็นห้องที่เผาบอก
อ่
ห้าม
เออใช่
า
เล่นเพลงฝรั่ง
ห้ามเล่นเพลงฝรั่ง
จริงๆเขาก็หมายถึงว่าห้ามเล่นเพลงแบบเมทัล hardcore อะไรเงี้ยแหละ
ใช่ใช่แต่เขาอาจจะอธิบายไม่ตรง
อ่า
ใช่
อ่ะ
ใช่
ชั้น3มันจะเป็นสองกระเดื่อง
อ่า
ไอสองถังอะนะพี่โอเคโอเคโอเค
ใช่แล้วเราก็จะไปเจอบ่อยๆคือวง December
อ๋อเหรอตอนนั้นเราเจอ
ใช่
December ที่ห้อง
ใช่เจอพี่ต้น เจอพี่ต้นดีแต่เรายังไม่รู้จักเขาหรอก
อืมโห สมบุกสมบัน
นะเรายังเป็นเด็กน้อย
เด็ก
อ่
อ่ะแบบ
น้อยอยู่
ยังเล่นอะไรมั่วซั่วไปหมดเลย
า